รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
บริษัทนาดีเน็ตเวิร์กพับลิชชิ่งจำกัด ภูมิใจเสนอ Business Owner TV รายการที่จะพาทุกท่านไปถอดรหัสกลยุทธ์หลากหลาย Biz Idol พลิกชีวิตสู่ถนนความสำเร็จ
สนับสนุนโดย เอ ไอ เอ เข้าใจชีวิต เข้าใจคุณ
อุ้ยจะได้ไปเที่ยวแล้วดรนุกอยู่ไหนแล้วเนี่ยดรนุกฮัลโหล อุ้ยฮัลโหล
เลิกโทรเลิกโทรได้แล้วดิฉันมาแล้ว
อ้าว
ไปไหนเนี่ย
อืมให้รอต้องนานนี่พร้อมมากพร้อมสุดๆก็จะไปเที่ยวไม่ใช่เหรอนัดที่นครชัยแอร์
ไปไหนเอากระเป๋าไปไหนคะคุณ คุณใจเนี่ยอยู่กับเรื่องเที่ยวเลยนะ
อ้าว
เดี๋ยวท่านผู้ชมมาแล้วค่ะเราทักทายท่านผู้ชมกันก่อนอย่าเพิ่งทำหน้างง
อ่าก็ได้ สวัสดีค่ะต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ
สวัสดีค่ะ
Business Owner TV รายการที่ครบเครื่องทุกเรื่องกลยุทธ์
ที่จะมาร่วมถอดรหัสความสำเร็จกับ Biz Idol ในแต่ละสัปดาห์
พบกับดิฉันธนสรอมตยกุลค่ะ
และดิฉันดรสุธิราศรีเบญโชติค่ะ
ยังไงคะดรนุกทำไมอะไรยังไง
คุณกบขาวันนี้ดิฉันนัดที่นครชัยแอร์ใช่ไหมเพราะว่าดิฉันมีนัดกับผู้บริหารฉายาว่าหญิงแกร่งแห่งวงการขนส่งนะคุณอย่าเพิ่งไปเที่ยวทำงานก่อนได้ไหม
ใช่ ก็ได้
อ่านะ
เพราะว่าอยากจะรู้มานานแล้วล่ะนครชัยแอร์เขามีฉายาที่ดีมากๆเลยเรื่องเกี่ยวกับการบริการเรื่องของความหรูหรา
ค่ะ ใช่ ถูกต้อง อ่ะแน่นอนคุณ
ดูรถสิคะใหม่มากๆเลย
เยอะแยะด้วยนะคุณขอบอก
เชื่อแล้วนะคะว่าคุณผู้ชมหลายๆท่านก็คงอยากจะรู้แล้วว่าวันนี้เราจะไปคุยกับ Biz Idol ท่านไหนนะคะรับประกันได้ว่าเที่ยวสนุกและปลอดภัยแน่นอนนี่มีเต็มกระเป๋ามาเต็มที่แล้วนะอย่าเพิ่งใช่ไหม
ใช่ค่ะ คุณอย่าเพิ่งนะทำงานก่อนนะอย่าเพิ่งนะ
โอเคงั้นเราไปพบกับ
โอเค
Biz Society แล้วกลับมาพบกับเราสองคนและแขกรับเชิญในช่วงหน้าสักครู่เดียวค่ะ
กลับมาพบกับไฟไฟในช่วง Biz Society ต่อจากสัปดาห์ที่แล้ว วันนี้เรายังอยู่ในงานวันเกียรติยศนักขายตรงไทย ซึ่งบรรยากาศภายในงานนี่หรูหราอลังการมากๆเลยนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะไปฟังความรู้สึกของนักธุรกิจกันว่า เขาจะรู้สึกยังไงบ้างที่ได้รับรางวัลภายในวันนี้ค่ะ
เป็นตัวแทนจากบริษัท Herbalife International นะครับ ก็รู้สึกยินดีมาก ๆ ที่ได้เป็นเกียรติมาเป็นตัวแทนของบริษัทรับรางวัลนักขายตรงดีเด่นในปีนี้นะครับ ก็สัญญาว่าจะทำหน้าที่เป็นตัวแทนของบริษัท Herbalife ให้ดีที่สุดนะครับ ในปีปีถัดๆไปนะครับ ขอบคุณมากครับ
แล้วก็ก็ถือว่าก็ขอบคุณบริษัทเบอร์ไลท์นะครับที่ได้คัดเลือกเราทั้งสองท่านมานะครับ ซึ่งตอนนี้เราได้ ดูแลสมาชิกหรือแบ่งปันเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยทุกคนก็มีความสุขแล้วก็เราก็มีความสุขด้วยเหมือนกันนะครับ ก็ยินดีจริงครับยินดีมากครับ ครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะบีบีจากบริษัท Nu Skin Enterprise นะคะ
ค่ะ สวัสดีค่ะสำหรับรางวัลของวันเกียรติยศนักขายตรงดีเด่นนะคะ ก็เป็นความภาคภูมิใจมากๆนะคะ นอกจากผลงานที่เราได้ทำแล้วนะคะ ยังแสดงถึงจรรยาบรรณที่เรามีด้วยนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้นักขายตรงทุกๆคนด้วยค่ะ
ก็ก่อนอื่นอยากจะขอบคุณบริษัทมากๆนะคะ ที่เล็งเห็นนะคะถึงการทำงานอย่างแข็งขันของทั้งเราทั้งสามคนนะคะ แล้วก็ความตั้งใจจริงๆในการที่จะพิชิตเป้าหมายนะคะ เชื่อมากๆเลยว่าสำหรับทุกๆท่านนะคะ ไม่ว่าเราจะอยู่ในอาชีพใดก็ตามนะคะ ถ้าเราทำอย่างมุ่งมั่นตั้งใจนะคะ แล้วก็มีความซื่อสัตย์แล้วก็มีจรรยาบรรณสุจริตนะคะ คุณได้รับสิ่งที่คุณตั้งใจและคุณฝัน แล้วก็รางวัลนี้เป็นความภาคภูมิใจให้กับตัวเองกับทีมและกับบริษัทอย่างสูงสุดมากๆจริงๆค่ะ
วันนี้ก็รู้สึกภูมิใจมากๆนะคะ ที่ได้อยู่ในบริษัทที่มีจรรยาบรรณในการทำธุรกิจนะคะ
จากบริษัทนูสกรีนนะครับ รู้สึกดีใจมากๆ และเป็นเกียรติมากๆครับในงานนี้
Biz Society วันนี้ไฟฟ้าอยู่ในงานแถลงข่าว แอมเวย์กลยุทธ์สู่ทศวรรษหน้า ตอกย้ำความเป็นแชมป์ยอดขายอันดับหนึ่งของธุรกิจขายตรง ทั้งในไทยและทั่วโลก บรรยากาศภายในงานจะเป็นยังไงนะคะ ตามไฟฟ้าไปพร้อมกันเลยค่ะ
ก็คงจะเป็นอีกหนึ่งครั้งนะครับสำหรับประวัติศาสตร์ แอมเวย์ ที่เราได้ปรับกลยุทธ์นะครับเพื่อรองรับการเจริญเติบโตและการเปลี่ยนแปลงของโลกในอีก สิบ ปีข้างหน้านะครับ เพราะฉะนั้นเป้าหมายชัดเจนครับว่าทั่วโลกนะครับในอีก สิบ ปีข้างหน้าเราตั้งเป้าหมายไว้ว่าเราจะต้องมีนักธุรกิจ แอมเวย์ ระดับแพลตินัม มากขึ้นเป็นเท่าตัวนะครับเพราะฉะนั้นในด้านของกลยุทธ์นะครับเราจะมุ่งเน้นในการเปลี่ยนแปลงของพฤติกรรมอยู่ สองสาม เรื่องนะครับเรื่องแรกก็คือเราจะต้องสร้างประสบการณ์ครับเพราะว่านี่คือสิ่งที่จะยึดครองใจนะครับทั้งผู้บริโภคและนักธุรกิจ แอมเวย์ ของเรานะครับเรื่องที่สองครับเราจะมุ่งเน้นในเรื่องของการใช้แพลตฟอร์มของด้านดิจิทัล และผู้บริโภคที่จะมาซื้อของจับจ่ายใช้สอยกับเราได้สะดวกและรวดเร็วนะครับและเรื่องสุดท้ายก็คือในเรื่องของเราจะต้องนำเสนอคุณสินค้าคุณภาพดีๆของ แอมเวย์ นี้นะครับ ผ่านในระบบที่เรียกว่า Integrated Solution Offering ตอบโจทย์ของผู้บริโภคในแบบองค์รวมมากกว่าจะเป็นผลิตภัณฑ์เป็นตัวๆไป
นวัตกรรมการเคลือบผิว นาโนโคดปกป้องสิ่งที่คุณรักจากคราบสกปรกแม้จะมากแค่ไหน และป้องกันการซึมเปื้อนของน้ำ ให้กระเป๋าของคุณดูดีอยู่เสมอ ไม่ว่าคราบอะไรก็ไม่ต้องกังวลอีกต่อไป ให้เราได้ดูแลสิ่งที่คุณรัก ที่แรกที่เดียว โดย โมโมโกะ Bag and Shoe Spa
สนับสนุนโดย ที คิว เอ็ม Insurance Broker โรงแรมเอทัส
แต่สิ่งที่เราทำเราไม่ได้รอจนเรามีกำไรแล้วเราจึงคืนเข้าสู่สังคม
ค่ะ
ค่ะ
เราบอกว่าทุกวันที่เราทำเราทำเพื่อสังคม
คุณผู้ชมคะตอนนี้ดิฉันและดรนุกอยู่กับ Biz Idol ของเราในวันนี้แล้วนะคะนั่นก็คือคุณเครือวัลย์ วงศ์รักมิตร ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทนครชัยแอร์จำกัด เจ้าของฉายาหญิงแกร่งแห่งวงการขนส่งค่ะ นั่งอยู่กับดิฉันแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ขออนุญาตเรียกคุณกล้วยนะคะ ได้ยินชื่อเสียงของนครชัยแอร์เนี่ยโอ้โหมานานมากๆแล้วโดดเด่นมากๆเลยก็คือเรื่องของการบริการ
ค่ะ ถูกต้อง
เทียบเท่าได้กับสายการบินก็ว่าได้
First class เดี๋ยวนี้มี First class
เอ อ
ใช่ค่ะ
ด้วยค่ะ
เรามี
จากที่เห็นบรรยากาศข้างหลังนี้ก็คือเป็นรถทัวร์หรือรถบัส
First Class ด้วย ใช่ค่ะ จริงๆแล้วถ้าภาษาที่ถูกต้องก็เป็นรถบัส
ค่ะ รถบัส
แต่ว่าคนส่วนใหญ่ก็จะคุ้นเคยกับคำว่ารถทัวร์
รถบัส อ๋อ
ทัวร์
เมื่อสมัยใช่เมื่อสมัย
จะเรียกรถทัวร์มากกว่า
ค่ะ
หลายสิบปีก่อน มันเกิดขึ้นมาครั้งแรก เขาทำในรูปแบบของการทำทัวร์ท่องเที่ยว
อื
แต่
ม
อืม
จริงๆแล้วมาวิ่งประจำทางนั่นแหละ
ค่ะ
ก็เรียกว่าเป็นรถรถทัวร์แล้วกัน
ค่ะ
ใช่ค่ะ
นะคะอยากจะถามว่าบริษัทนครชัยแอร์เนี่ยเติบโตมากี่ปีแล้วคะ
นครชัยแอร์ปีนี้เป็นปีที่ ยี่สิบเก้า
ยี่สิบเก้า
ใช่ค่ะ
อีกปีเดียวก็จะสามสิบแล้ว
ใช
ใช่ค่ะ
่
เราก็เริ่มต้นมาตั้งแต่รถ ยี่สิบ คัน
ค่ะ
ค่ะ
พี่เองเป็นหนึ่งในผู้ก่อตั้งนครชัยแอร์ด้วย
แรกสุด ยี่สิบ คัน
ใครจะรู้เนี่ยแหละ หญิงเหล็กจริง
หนึ่งในผู้ก่อตั้ง
จริงๆช่วง
ใช่
ค่ะ
แรกก็คุณพ่อก็ทำอยู่ด้วยเราก็ยังเด็กไง
ค่ะ
ตลอดเวลาที่ผ่านมาเติบโตขึ้นได้ยังไง
ค่ะ อืม
ทำไมคนถึงนิยมนครชัยแอร์
ค่ะ ใช่
ก็ต้องบอกว่าคุณพ่อคุณแม่เขาเป็นตัวอย่างที่ดีมาก เขาจะสอนทุกคนว่าเราทำธุรกิจเราต้องทำเพื่อสังคม
ค่ะ
ค่ะ
จริงๆ เราเรียกธุรกิจของเราว่าเราทำ Social Enterprise
ค่ะ
อืม
หลายคนก็ถามว่าทำ Social Enterprise ได้ยังไง
ค่ะ
ธุรกิจเพื่อสังคมไม่ใช่ว่าได้กำไรแล้วเอากำไรนั้นไปแบ่งปันเหรอ
ค่ะ
เราบอกว่าในธุรกิจรถทัวร์อย่างนี้ margin นิดเดียวค่ะ เพราะว่าราคาเนี่ยถูกควบคุมโดยกรมการขนส่ง
ค่ะ
อ๋อ
นานๆจะมีโอกาสได้ขึ้นราคาสักที
อืม
ค่ะ
ทุกๆครั้งที่ทำ margin จะบางลงเรื่อย
ค่ะ
อืม
ๆ จนถึงวันหนึ่งที่ควรจะปรับค่าโดยสาร
ค่ะ
นั่นแหละถึงจะมี margin เพิ่มขึ้น
อื
แต่สิ่งที่เราทำเราไม่ได้รอจนเรามีกำไรแล้วเราจึงคืนเข้าสู่สังคม
ค่ะ ค่ะ
เราบอกว่าทุกวันที่เราทำเราทำเพื่อสังคม
ต้องขอถามย้อนกลับไปในวันที่เราตั้งนครชัยแอร์เนี่ยวันนั้นทำไมเราถึงตัดสินใจตั้งคะเรามองเห็นอะไรในอนาคต
ในธุรกิจที่ถูกควบคุมราคา
ค่ะ
มันก็มีการดูแลผู้ประกอบการเช่นเดียวกัน
ค่ะ
ธุรกิจนี้ไม่ใช่ว่าใครอยากจะเข้ามาก็เข้าได้
ใช่
มันเป็นธุรกิจที่มีใบอนุญาตคนทั่วไปเรียกว่าสัมปทาน
ค่ะ ค่ะ
เพื่อนผู้ประกอบการ
ค่ะ
ค่ะ
มาบอกว่ามีคนที่ทำธุรกิจแล้วไม่อยากทำต่อ
อ๋อ
ก็มาแนะนำให้คุณพ่อคุณแม่ไปซื้อ
ค่ะ
ซื้อแล้วก็มาทำต่อ
อ๋อ
ค่ะวันนั้นก็เป็นวันแรกที่เราก้าวเข้ามาทำธุรกิจแต่จริงๆคุณพ่อคุณแม่เขาทำอยู่เดิมแล้ว
อืม
ทำมาตั้งหกสิบกว่าปีแล้วในนามบริษัทนครชัยขนส่ง
อ๋
อ๋อเมื่อก่อนทำเป็น
ทำมาตั้งแต่รุ่นคุณปู่
อ
ขนส่งอ๋อ
ใช่
แล้วก็ถึงจะมาเป็นนครชัย
ค่ะ
นครชัยแอร์เมื่อ
แอร์
ค่ะ
ยี่สิบเก้า ปีที่แล้ว
ค่ะ
ค่ะ
เข้ามาทำงานวันแรก คิดไหมคะว่าอยากจะบริหารด้าน
คิดเสมอเลยก็คือถ้าทำงานตรงนี้เราจะดูแลคนสามส่วนส่วนแรกก็คือทีมงาน
ค่ะ ค่ะอืม
ค่ะ
ลูกค้าแล้วก็สังคมหลายคนจะถามว่าทำไมเราถึงพูดเรื่องทีมงานก่อนคนทั่วไปเขาจะต้องพูดถึงลูกค้า
ค่ะ
ใช
ใช
ก่อนใช่ไหม่แต่เราจะบอกว่าถ้าเราไม่มีทีมงานที่ดี
่
ค่ะ
เราไม่มีวันมีคนไปดูแลลูกค้า
อืม
ไม่มีวันที่จะมีคนไปดูแลสังคมแต่ถ้าสำหรับนครชัยเราบอกว่าทีมงานต้องมาก่อน
อืม ค่ะ
เราต้องดูแลทีมงานอย่างดี
ค่ะ
เราต้องมีทีมงานที่มีคุณภาพดี
ค่ะ
มีสุขภาพกายสุขภาพจิตที่ดีเยี่ยม
ค่ะ ค่ะ
มีรายได้ที่เพียงพอพอที่จะดูแลตัวเองแล้วก็ครอบครัวแล้วจึงจะไปดูแลคนอื่น
ถ้าอย่างนั้นสงสัยค่ะว่าวันนี้เราต้องดูแลคนกี่คนและยากไหมคะสำหรับการเป็นผู้หญิงเนาะกับการทำธุรกิจแบบนี้ซึ่งมองไปทางไหนมีแต่ผู้ชายคุณกบ
ค่ะ จริงๆเป็นธุรกิจของผู้ชายนะ
ใช่ถูกต้อง
ยากมากน้อยมากที่จะมีผู้หญิงมาเป็นผู้นำแบบนี้
ค่ะ ค่ะ
จริงๆความเป็นผู้หญิงมีความได้เปรียบหลายอย่างนะนุ่มนวล
นุ่มนวล
อ่านะความนุ่มนวลนี่มันทำให้น่าดูอ่ะ
อืม ค่ะ
ฟังแล้วก็น่าสนใจน่าเชื่อถือจริงๆไม่ใช่ผู้ชายไม่น่าเชื่อถือแต่ความนุ่มนวล
ค่ะ
มันทำให้ความ
ค่ะ
โน้มน้าวจิตใจคน
แข็ง ใช่มันทำให้ความแข็งเนี่ยอ่อนลงได้
อื่นได้
อ๋อ
ค่ะ
แล้วยากไหมคะที่เราตอนนี้เราต้องดูแลคนทั้งหมดกี่คนคะ
ใช่ค่ะ พันแปดร้อยกว่าคน
พันแปดร้อยกว่าคนยากไหมคะ
ใช่ค่ะ จริงๆคนเยอะมันยุ่ง
ใช
มัน่ยุ่งจริงแต่ว่าจริงๆมันก็ไม่ได้ยากเพราะปรัชญาของเราคนทุกคนเป็นคนดี
อืม อืม อืมคนทุกคนเป็นคนดี
แล้วก็อยากทำดี
ค่ะ
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าเขาทำอะไรไม่ดี
ค่ะ
เราก็ทำแค่สามอย่างอันแรกคือเขาคงไม่รู้เราก็บอกให้เขารู้
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
อา
อันที่สองเขาอาจจะรู้แต่เขาไม่เข้าใจนะ
อา
เราก็เพิ่มใ
ก็ต้องอธิบายให้เข้าใจ
อธิบาย
ช่ เพิ่มให้เขาเข้าใจมาก
อืม
ค่ะ
ขึ้นอันที่สามเขาอาจจะควบคุมตัวเองไม่ได้รู้หมดเข้าใจหมดแต่บางช่วงก็ควบคุมตัวเองไม่ได้มันก็เกิดความผิดพลาดกันบ้าง
ค่ะ
ต้องเตือนสติ
ใช่
ค่ะ
เราก็ต้องหาวิธีที่จะช่วยเขาว่าทำยังไงเขาถึงจะกำกับดูแลตัวเองได้ แต่อย่างหนึ่งที่เราต้องยอมรับก็คือความผิดพลาดเป็นเรื่องธรรมชาติไง
ค่ะ
ทำงานก็ต้องมีผิดพลาดกันบ้างเหมือนเรา
ค่ะ
ค่ะ
เราก็จะสอนให้คนทุกคนยอมรับข้อผิดพลาดพร้อมที่จะปรับปรุงตัวเอง
ค่ะ
ค่ะ
แต่ถ้าเขาทำดีนะเราก็ต้องส่งเสริมคนดี
ค่ะ
อืม
ให้คนดีเนี่ยยึดมั่นในความดีนั้นสม่ำเสมอแล้วทำต่อไปเรื่อยๆเขาก็จะกำกับตัวดูแลตัวเองไปได้มากขึ้นเรื่อยๆค่ะ
ค่ะ ก่อนหน้านี้เห็นบอกว่าเริ่มแรกเลยคือมี ยี่สิบ คันใช่ไหมคะยี่สิบ
ใช่ค่ะ
คันนี้วิ่งสองเส้นทาง
ใช่ค่ะ
และปัจจุบันนี้คือมี
มีสามสิบเส้นทาง
สาม สามสิบ เส้นทางแล้ว
สามร้อยห้าสิบคันก็ส่วนใหญ่จะอยู่ในภาคอีสานกับภาคเหนือค่ะ
หรือเปล่าคะ อ๋อเราก็คือครองพื้นที่ภาคเหนือภาคอีสาน
ใช่ค่ะ ภาคใต้ยังไม่มีแล้วก็ภาคกลางมีแค่วิ่งผ่าน
และอนาคตนะคะจะมีไหมคะสำหรับภาคใต้
ยังไม่มีจุดแวะรับ จริงจริงๆเราอยากวิ่งทุกจังหวัดถ้าเราวิ่งได้แต่อย่างที่เรียนคือเราต้องซื้อใบ
ค่ะ
ใบอนุญาต
อนุญาตประกอบการหรือซื้อสิทธิ์ในการเดินรถ
ค่ะ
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 มาจากบริษัทอื่นถ้ามีคนอยากขายเราก็น่าสนใจ
ค่ะ
น่าสนใจ มันอาจจะใช้งบประมาณเยอะมากๆ มันคุ้มไหมคะ
สิ่งที่เราทำลงไปให้อะไรกับคนต้องคุ้มแน่จริงๆประวัติศาสตร์การพัฒนามันยาวนานมากหลายต่อหลายเรื่องเราคิดได้เป็นสิบสิบปีแต่เรา
ค่ะ
ค่ะ
ยังทำไม่ได้เนื่องจากการหาวัสดุอุปกรณ์ที่ทันสมัยสำหรับให้บริการนั้นราคายังไม่ได้
ค่ะ
อืม
เราก็ค่อยๆพัฒนาให้อยู่ได้ในระดับที่บริการดีด้วยแล้วก็ในราคาที่เราจัดซื้อจัดหาได้
อืม
นครชัยแอร์เราพัฒนาเสมอค่ะจุดเด่นของเราคือเราพัฒนาตลอดเวลาเรามีแต่ว่าทำยังไงเราถึงจะรักษามาตรฐานที่เรามีให้คงอยู่ดีต่อไป
ค่ะ ค่ะ คุณกล้วยค่ะ ได้ยินมาว่าเรื่องของความปลอดภัยนครชัยแอร์ก็ได้ให้ความสำคัญ เห็นว่ามีการมอบรางวัลให้ทุกปี
ใช่ค่ะ
อธิบายสักนิดได้ไหมคะ เพื่อเราจะได้มั่นใจว่าใช้นครชัยแอร์นี่ยังไงเราปลอดภัยแน่นอน
ค่ะ
ค่ะสำหรับเรื่องความปลอดภัยนี่เราต้องถือเป็นอันดับหนึ่งในการเดินรถเพราะว่าถ้าเกิดเรื่องใดๆขึ้นมามันไม่ได้แค่ทรัพย์สินเสียหาย
ค่ะ ค่ะ
มันเป็นเรื่องของชีวิตคน
ใช่
จริงๆแล้วเราให้ความปลอดภัยตั้งแต่การออกแบบรถอุปกรณ์ที่ติดรถ
อืม ค่ะ
เรามีทั้ง จี พี เอส มีกล้องวงจรปิดมีกระจกนิรภัยมีประตูทางออกฉุกเฉินมีเข็มขัดนิรภัยมีค้อนทุบกระจกมีถังดับเพลิง
ค่ะ
ค่ะ
ในขณะเดียวกันเราก็มีการคัดเลือกพนักงานขับรถอย่างดีเรามีการตรวจสมรรถนะทางกายสมรรถนะทางการขับขี่ตรวจ
ค่ะ
ค่ะ
สุขภาพจากโรงพยาบาลที่เราคอนแทคไว้เพื่อให้ความมั่นใจว่าข้อมูลที่ได้มันจะเชื่อถือได้
อืม
ค่ะ
จริงๆ
คือร่างกายต้องพร้อมก่อนขับ
ค่ะ
ใช่ค่ะแล้วเราก็ยังมีการทดสอบอย่างเข้มงวดมีการตรวจอย่างสม่ำเสมอแล้วก็มีการฝึกอบรม
ค่ะ ค่ะ
เพื่อพัฒนาทักษะในการขับเพื่อพัฒนาจิตใจ
อืม
เราพัฒนาคุณภาพชีวิตของเขาด้วย
ค่ะ
ก่อนนอนเราก็มีห้องพักดีๆให้เป็นเหมือนคลับเฮาส์มาถึงต้องเข้าหอก่อนไปนอนให้ได้ชั่วโมง
ค่ะ ค่ะ เข้าหอ อืม
มีแม่บ้านเปลี่ยนผ้าปูที่นอนทำความสะอาดให้
โอ้โฮ
สบายสุดๆ
มีห้องแอร์ห้องมืด
ค่ะ
ที่จะนอนหลับได้เป็นห้องที่ ต้องห้ามอุปกรณ์สื่อสารไม่ให้มีเสียงในห้องนั้น
อืม
หลังจากนั้นแล้วเรามีห้องที่ออกกำลังกาย
โอ
มีเจ้าหน้าที่ส่งเสริมสุขภาพ
้
มาคอยดูแลว่าจะกินยังไงถึงจะเหมาะ
ค่ะ อือหือ
จะออกกำลังกายแบบไหน
ค่ะ
นี่คือคนขับรถเหรอคะ
ถึงจะเหมาะ ใช่ค่ะ
โอ้โห
แล้วก็
อา
ก่อนออกทำงาน เขาก็จะมีทีมงานตรวจวัดแอลกอฮอล์ตรวจสภาพความพร้อมของร่างกาย
ค่ะ อืม ค่ะ
ในระหว่างขับรถเราก็มีศูนย์ควบคุมการเดินรถทำงาน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เจ็ดวันไม่มีวันหยุด
ค่ะ
เพื่อคอยกำกับดูแลว่าเขาขับรถได้เป็นไปตามที่เราได้กำหนดให้หรือไม่
ค่ะ แล้วเรามีการมอบรางวัลให้กับคนขับไหมคะ
ใช่ ค่ะ คนขับจะมีเงินรางวัล ขับรถให้ปลอดอุบัติเหตุ
มีเงินลง ค่ะ
รายเดือนจะมี หนึ่งหมื่น บาท แล้วทุกๆรอบ
อ๋อ
หก เดือนจะมีเงินรางวัล
ค่ะ
สี่หมื่น บาท
โอ้โห
โอ้โฮ เป็นการให้กำลังใจอีกหนึ่งอย่างหนึ่งนะคะเรียกได้ว่า
ค่ะ ค่ะ
คือถ้าเกิดว่าเขาได้กำลังใจจากตรงนี้ไป เขาก็จะไปปฏิบัติหน้าที่ให้ดีขึ้นขึ้นไปยิ่งขึ้น
ค่ะ ค่ะ นี่
สิ่งหนึ่งที่เราให้
ค่ะ
เพื่อตอบแทนความระมัดระวังของเขา
ค่ะ
ค่ะ
กับการแตกลายไปสู่ All Thai Taxi ล่ะคะว่าวันนี้ทำไมเราถึงเลือกที่จะทำ All Thai Taxi
และเช่นเคยนะคะ เป็นประจำทุกสัปดาห์ค่ะ เรามีของรางวัลจากทางคุณกล้วยนครชัยแอร์มอบให้กับคุณผู้ชมด้วยนะคะ
ค่ะใช่ค่ะ
เป็นอะไรคะ
คุณกล้วยค่ะอธิบายเลยค่ะ
เป็นเป้แล้วก็หมวก
โอ้ท่านผู้ชมค่ะน่าสนใจมาก
สินค้าสำหรับการเดินทาง
ค่ะ
นครชัยแอร์มีสินค้าดีๆ
ท่านผู้ชมคะโทรเข้ามาเลยค่ะที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม สี่ เก้า ห้า สาม เก้า ศูนย์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม สี่ เก้า ห้า สาม เก้า ศูนย์ ค่ะและของรางวัลนะคะน่ารักน่ารักแบบนี้นะคะคุณกบ
ใช่ค่ะ กระเป๋าและหมวกสีแสบตามาก
ค่ะ ใช่
รับไปเลยทั้งหมด ห้า รางวัลด้วยกันค่ะ รีบๆโทรเข้ามาค่ะ
มิโมซาพัทยา แหล่งท่องเที่ยวครบวงจรรูปแบบใหม่สไตล์เมืองกอมา ประเทศฝรั่งเศส ตระการตากับน้ำพุดนตรี ตื่นเต้นเร้าใจไปกับคาบาเร่โชว์และละครบรอดเวย์ ชมและถ่ายรูปพิพิธภัณฑ์ภาพวาดสามมิติ ผจญภัยไปในสวนสัตว์แปลกที่หาดูได้ยาก พร้อมช็อปชิมชม และร่วมกิจกรรมสนุกๆหลากหลาย ในเมืองแห่งความรัก มิโมซาพัทยา The City of Love เปิดต้อนรับทุกท่านทุกวันตั้งแต่ สิบโมงเช้าถึง สี่ทุ่ม
สนับสนุนโดย V Blinky ผิวเนียนนุ่มกระจ่างใสด้วย V Blinky
กับการแตกลายไปสู่ All Thai Taxi ล่ะคะว่าวันนี้ทำไมเราถึงเลือกที่จะทำ All Thai Taxi
การขยายของกิจการก็เป็นเรื่องธรรมชาติ
ค่ะ
เราก็เลือกจะขยายในสองส่วน
ค่ะ
ส่วนหนึ่งก็คือธุรกิจเดิมให้แผ่ออกไป
ค่ะ ค่ะ
ครอบคลุมให้มากที่สุดส่วนที่สองก็คือขยายธุรกิจไปยังธุรกิจอื่นๆแต่เราก็มักจะทำในธุรกิจที่ใกล้เคียงกับของเดิมที่เราทำอยู่
ค่ะ ค่ะ ใกล้เคียงกัน ค่ะ ค่ะ
เพราะเราก็จะเลือกทำในสิ่งที่เราถนัดออไทยแท็กซี่ก็เป็นอีกหนึ่งธุรกิจที่เราเลือกทำเพราะเราคิดว่าเราถนัดแล้ว
อืม อืม
ค่ะ
เรามีฐานลูกค้า
ค่ะ
ลูกค้าส่วนใหญ่ก็จะเป็นลูกค้านครชัยแอร์ด้วยเช่นเดียวกัน
ค่ะ
ค่ะการทำธุรกิจออไทยแท็กซี่ก็ทำ Social Enterprise เช่นเดียวกับนครชัยแอร์ออไทยแท็กซี่มีรถที่มีสมรรถนะดีเยี่ยม
ค่ะ ค่ะ
ประหยัดพลังงาน
ค่ะ
รักษาสิ่งแวดล้อมเราเลือกใช้รถไฮบริด
อ๋อ
ตอนนี้เราใช้เป็น
อืม
Toyota Prius
เป็น เป็นรถสี
สีเหลือง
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 ใช่ค่ะ
ค่ะ
อืม
ก็เป็นรถที่ประหยัดพลังงานมากรักษา
ค่ะ
ค่ะ
สิ่งแวดล้อมด้วย
ค่ะ
ในขณะเดียวกันเราก็มีเรื่องของความปลอดภัยไม่แพ้รถของนครชัยแอร์ด้วยมาตรฐานเดียวกันเลยติด จี พี เอส ติดกล่องดำ
ค่ะ
ค่ะ
อืม
มีแผงข้างหลังคนขับการทำร้ายซึ่งกันและกัน
ค่ะ
มีปุ่มสัญญาณฉุกเฉินมีมิเตอร์ซึ่งมีปรินเตอร์ปริ้นใบเสร็จให้ด้วย
ค่ะ โอ้ไป
โอ้โฮ
ไปเป็นสลิปได้
ไม่
อ่
เลย
เหมือนฝรั่ง
าใช่
เหมือนเมืองนอกเลยเนาะ
ซึ่งมันจะมั่นใจไง
ค่ะ
ว่าราคานี่มันมาตรฐาน
ไม่โกงแน่นอน
ใช
ใช่ค่ะมีทีมงาน
่ ค่ะ
ที่คัดเลือกแล้วก็ฝึกอบรมมาอย่างดีทีมงานคือผู้จัดการประจำรถเนี่ยจะเป็นพนักงานของเรา
ค่ะ ค่ะ
อืม
เขาไม่ได้มาเช่ารถเราไปขับ
อ๋อ
เพราะฉะนั้นทุกคนจะมีประวัติแล้วเราก็จะตรวจสอบประวัติกับทางหน่วยงานราชการ
ค่ะ อา
ค่ะ
ค่ะ
อยู่แล้วด้วยนะคะแล้วเขาก็จะมีการให้คะแนน
ค่ะ
ค่ะ
ในทุกๆเที่ยวที่ขับเช่นเดียวกันถ้าเมื่อไหร่ที่คะแนนไม่ผ่านต้องกลับไปเรียนใหม่
โอ
แล้วจึงจะสอบผ่านแล้วออกมาขับใหม่ได้
้ โอ้โฮมาตรฐาน คราวนี้เราวางเป้าหมายกับนครชัยแอร์อย่างไรบ้างคะ?
ของนครชัยแอร์เนื่องจากสองปีมาเนี้ยเป็นช่วงซบเซาของธุรกิจรถทัวร์
อา
เดิมทีเราเคยตั้งเป้าทุกปีไม่เคยต่ำกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ สองปีมาเนี้ยเป้ามันเริ่มลดลงเหลือเลขตัวเดียวตอนนี้ถ้าได้
ค่ะ
ห้าเปอร์เซ็นต์ นี่จะวิเศษมากแต่เรายังทำได้เรายังมีการขยายเส้นทางในหลายๆเส้นทาง
อืมค่ะ ค่ะ อืม
ค่ะ
ที่ทำให้ยอดขายเรายังเติบโต
ค่ะ
จริงอยู่ในบางเส้นทางยอดขายเราน้อยลงจริงๆจากการเดินทางที่เปลี่ยนไปนะคะแต่จากการที่เราได้ขยายธุรกิจอย่างที่เรียนไปแล้วก็ทำให้ธุรกิจยังยังเติบโตต่อเนื่อง
ค่ะ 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 ค่ะ
ในขณะเดียวกันเราเองก็ได้มีการแตกลายธุรกิจในหลายๆเรื่องเรามีบริษัทในเครือหลายบริษัทค่ะบริษัทหนึ่งก็นำเข้ารถบัส
อืม ค่ะ อ๋อนำเข้ารถบัสอืม
มาจากต่างประเทศ เพื่อมาประกอบตัวถังแล้วก็ขายในเมืองไทยบริษัทอีกบริษัทหนึ่งก็คือออไทยแท็กซี่นอกจากนั้นเราก็ยังมีบริการรับฝากส่งพัสดุซึ่งความที่เรามีหลากหลายเส้นทาง
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็รถเราจะวิ่งค่อนข้างจะได้เวลามากๆเลยตรงเวลามาก
ค่ะ
ก็เลยรับส่งพัสดุได้เลย
ใช่ค่ะลูกค้าก็จะนิยม
อืม ค่ะ
ของเรามากๆเรามีมาตรฐานในการ
ค่ะ
ดูแลสินค้า
ค่ะ
ตรงเวลาไม่แตกหักเสียหายแล้วก็ไม่สูญหายด้วยนะคะ
ค่ะ อืม โอ้เป็นอีกหนึ่งช่องทางนะ
ครบวงจรได้ทุก
ใช่ค่ะ
เวลาส่งของอะ
สิ่งทุกอย่างค่ะ
แล้วเรามี
นอกจากนั้นยังมี
ค่ะ
ค่ะ
เรื่องการให้เช่าเหมารถ
อ๋อ
ค่ะ ลูกค้าที่เดินทางเป็นหมู่คณะ
ค่ะ ค่ะ
ก็อยากจะใช้บริการรถก็มาสามารถมาใช้บริการเช่าเหมารถนครชัยแอร์ได้
อ๋อ
กี่ต้องกี่คนขึ้นไปคะ
อ๋อติดต่อได้
ถ้าเป็นกลุ่มเล็กๆ และ
ค่ะ
ค่ะ
สามารถเดินทางด้วยรถประจำทางเราได้ เราก็จะจัดบริการพิเศษให้ แต่ถ้ามีตั้งแต่
อืม
ยี่สิบ ท่านขึ้นไป
ค่ะ
ค่ะ
หรือ สามสิบ ท่านก็มาเช่าเหมาเป็นคันได้อันนี้ก็ท่านสามารถกำหนดเส้นทางของท่านได้สะดวกเลย
อือฮึ
มีคนขับให้บริการพร้อมพนักงานบริการให้
มีคนขับมีพนักงานบริการให้ค่ะ
อ๋อ
ค่ะ
เรายังมีบริการอีกหลากหลายค่ะ เรายังมีสินค้าที่เราเอ่อเรามีฐานลูกค้าสมาชิก
ค่ะ ค่ะ
ประมาณ ห้าแสน ราย
อืม
แล้วเราก็มีสินค้าพรีเมียม
ค่ะ
ที่สำหรับให้ลูกค้าสะสมไมล์สะสม
อืม ค่ะ
อืม
กิโลแล้วก็แลก
โอ้ยังกับสายการบิน
อ๋อ ใช
ใช่ค่ะเรา
่
ไฮโซมาก
ทำมาสิบกว่าปีแล้วนะคะ
อ๋อค่ะ
เรามีฐานลูกค้ามากกว่าห้าแสน
ค่ะ
ราย แล้วสินค้าเหล่านั้นเราก็ยังจำหน่ายด้วย เป็นสินค้าที่เกี่ยวข้องกับการเดินทาง
ค่ะ
ซึ่งเราถือว่าเราเป็น เอ็กซ์เพิร์ท ด้านนี้ สินค้าที่เกี่ยวพันกับการเดินทางเนี่ยเราจะมีสินค้าดีๆ
อืม
อย่าง
ค่ะ
จำหน่ายในราคาถูก
เช่น มีเวลาว่างบ้างไหมคะให้กับครอบครัว หรือว่าว่างๆเนี่ย คุณกล้วยทำอะไรบ้าง
เวลาให้กับครอบครัวเราก็ต้องแบ่งนะ
ค่ะ
ถึงงานจะเยอะงานจะน้อยก็ต้องมีเวลาให้กับคนที่ใกล้ชิด
ค่ะ
แล้วก็เป็นมิตรแท้ตลอดกาลของเรา
ค่ะ
ค่
คือคร
อืมจริง
ะ
อบครัวของเรา
เห็นบอกว่ามีลูกสาวสองคน
ค่ะ
ค่ะ
โตกันหมดแล้ว คนโตนี่ ยี่สิบห้า
คนโตยี่สิบห้า
คนเล็ก
คนเล็ก ยี่สิบสอง แล้วค่ะ
โอ้โฮ
บายแล้วคุณ
คนโตนี่คือเป็น เห็นบอกว่าเป็นคุณหมอด้วย
เป็นหมอใช่ค่ะ
อื้อฮือ
สุดยอดเอาแล้วอย่างนี้ใครจะสืบสานต่อของเรางานของเรา
จริงๆในทีมงานเองก็น้องๆเขาก็เก่งนะคะ
ค่ะ
อืม
แล้วเขาก็ช่วยงานได้มาก
ค่ะ
ก็พยายามฝึกทีมงานด้วยสำหรับคนในครอบครัวถ้ามีลูกหรือมีหลานๆอยากมาทำทุกคนก็ต้องพิสูจน์ตัวเองนิดหนึ่งไม่ใช่ว่าเป็นลูกเจ้าของแล้วก็ทำได้
โอ้โฮ
โอ้โ
อยากให้
มี
ฮ
พิสูจน์ว่า
มาตรฐานนะคุณ
ดูแลคนอื่นได้ด้วยไง
เข้าใจ
ค่ะ
มันเป็นเรื่องของแบบอืมอา
คิดถึงคนอื่นมากพอ ในธุรกิจอย่างนี้นะคะ
ค่ะ
ต้องพิสูจน์ตัวเองด้วยว่าเราคิดถึงคนอื่นมากพอ
ต้องทดสอบจิตใจด้วย
ใช่ค่ะ
ดิฉันชอบคำนี้มากนะ นครชัยแอร์กับ
ค่ะ
Social Enterprise เนี่ย
อา
น้อยคนนะคุณที่เขาจะนึกถึงสังคมก่อนเขาจะนึกถึงกำไรก่อนว่าฉันได้มากได้น้อย
ค่ะ
เพื่อค่ะคำถามสุดท้ายค่ะการที่เราจะเอาแบรนด์ไปนั่งอยู่ในใจผู้บริโภคที่จะมีฐานสมาชิกกว่า
ค่ะ
ห้าแสน คนนะคะ เรามีหลักการอย่างไรคะ
สำหรับลูกค้า
ค่ะ
เราคงต้องพัฒนาสม่ำเสมอ เราหยุดไม่ได้เลยค่ะ
ค่ะ
การรักษามาตรฐานเป็นเรื่องที่สำคัญมากการพัฒนาก็สำคัญมากไม่แพ้กัน
อืม ค่ะ อืม
ในสองส่วนนี้ค่ะ ที่จำเป็นต้องทำควบคู่กันไป ของเดิมที่ดีอยู่แล้วต้องรักษาไว้
ค่ะ
ของใหม่ต้องปรับไปตลอดเวลา เนื่องจากสังคมเปลี่ยน
ค่ะ
คนเปลี่ยน
ค่ะ
เพราะฉะนั้นทุกๆอย่างต้องมีการเปลี่ยนแปลง
ค่ะ
ค่ะ
อืม
วันนี้ได้ความรู้มากๆ เกี่ยวกับเรื่องของการคมนาคม
ใช่
การเดินทางแล้ว
วันนี้เรามั่นใจได้แน่นอนว่านครชัยแอร์ไม่ทำให้ผิดหวังค่ะคุณกบ
ถ้าเกิดว่าใครยังสงสัยอยู่ต้องลองใช้บริการดูนะคะวันนี้ขอขอบคุณคุณกล้วยมากๆเลยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ที่มาร่วมพูดคุยกับทางรายการของเรานะคะ เรามีของที่ระลึกมอบให้จากทางรายการค่ะ
ค่ะ
เป็นนิตยสาร Business Owner นะคะ
ขอบคุณค่ะ
และหนังสือในเครือนดี Network Publishing มอบให้กับคุณกล้วยค่ะ
ค่ะ
สวัสดีครับ ผมโค้ชเจมส์นะครับ วันนี้ก็จะมีโอกาสมาแบ่งปันในเรื่องราวที่เกี่ยวกับวิธีการค้นหาเป้าหมายในชีวิต แน่นอนครับ เป้าหมายในชีวิตคือส่วนสำคัญที่จะเป็นแรงผลักดันที่จะทำให้คุณทำสิ่งใดก็แล้วแต่ให้ไปจนถึงจุดที่เรียกว่าประสบความสำเร็จนะครับ เพราะฉะนั้นวิธีการตั้งเป้าหมายนะครับ มันจะมี สาม ข้อด้วยกัน อย่างแรกนะครับ คุณจะต้องตอบตัวเองให้ได้ว่าเป้าหมายของคุณคืออะไร ซึ่งถ้าวันนี้คุณไม่รู้ว่าเป้าหมายของคุณคืออะไร คุณอาจจะใช้ความฝันของคุณตั้งออกมาเป็นเป้าหมายก็ได้ เช่น ความฝันของคุณมีอะไรบ้างที่คุณอยากจะมีหรืออยากจะได้ ในหัวคุณเคยฝันอะไร บางคนอาจจะฝันนะครับ อยากจะมีนะครับบ้านหลังใหญ่ๆ อยากจะมีรถสักคัน ผมให้สิ่งนี้เนี่ยคือเป้าหมายของคุณ และอย่างที่สองนะครับ อะไรคือแรงจูงใจหรือเหตุผล มันจะทำให้คุณเนี่ยต้องได้สิ่งนี้ ผมยกตัวอย่างเช่น ถ้าวันนี้คุณสามารถทำความฝันให้เป็นจริง มันจะสามารถสร้างความสุขในชีวิตให้กับคุณ และข้อที่สามสำคัญมากเลยครับ เป้าหมายที่คุณมีให้อะไรกับคนรอบข้างของคุณ มันเป็นเป้าหมายของคุณ คุณทำเพื่อใคร นี่ต่างหากที่คุณคุณจะต้องตอบโจทย์ให้ได้ เพราะนี่จะเป็นแรงขับเคลื่อนเป็นพลังอย่างดีที่จะทำให้คุณสามารถไปต่อจนถึงความสำเร็จได้ แล้วเรามีวัตถุประสงค์ว่าเป้าหมายนี้เราทำเพื่อใคร มันจะทำให้คุณสามารถไปถึงจุดที่เรียกว่าความสำเร็จได้อย่างง่ายๆเลยครับ
คุณกบขา
ค่ะ
หลังจากที่วันนี้นะคะดิฉันได้พูดคุยกับ Biz Idol นะดิฉันต้องบอกว่าดิฉันนะมีความมั่นใจในการใช้รถทัวร์ขึ้นมา ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยแหละคุณ
มั่นใจเช่นเดียวกันค่ะ เพราะฉะนั้นแล้ว
ไปไหนคุณจะรีบไปไหนจะไปไหนอีกเนี่ย
นี่ผมพร้อมหน้าพร้อมเสื้อผ้าพร้อมกระเป๋าพร้อมและใจพร้อมขนาดนี้ไม่ไปเที่ยวไม่ได้แล้ว
เลือกสักคันเดี๋ยวเราไปขึ้นกัน
ไปไหนดีล่ะ
ไปไหนแล้วคุณคุณจะไปไหนคุณจะไปอุบลไม่ใช่เหรอ
เอางั้นไปอุบลไปรีบลาคุณผู้ชมก่อนไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ แล้วเจอกันใหม่สัปดาห์หน้าบ๊ายบาย
สำหรับลูกค้าเราคงต้องพัฒนาสม่ำเสมอเราหยุดไม่ได้เลยค่ะการรักษามาตรฐานเป็นเรื่องที่สำคัญมากการพัฒนาก็สำคัญมากไม่แพ้กัน ในสองส่วนนี้ค่ะที่จำเป็นต้องทำควบคู่กันไปของเดิมที่ดีอยู่แล้วต้องรักษาไว้
พ่อครับผมอยากได้จักรยานครับ
ต้องรอปิดเทอมก่อนนะครับ
อีกตั้งนานเนี่ย
เมื่อไหร่จะได้ไปนะ
ให้ชีวิตมีความสุขได้ไม่ต้องรอนานทำประกันชีวิตออมสั้นขยันคืนกับกสิกรไทยออมสั้นๆเพียงเจ็ดปีคุ้มครองชีวิตนานสิบปีขยันให้เงินจ่ายคืนทุกปีคืนแรงเมื่อครบสัญญาและยังลดหย่อนภาษีได้ที่กสิกรไทยทุกสาขาได้เงินจ่ายคืนอีกปีแล้วค่ะ
กสิกรไทยบริการทุกระดับประทับใจ
ใครๆก็ไม่ชอบไอ
ยาตราลอสูบบรรเทาอาการไอขับเสมหะอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา